วันนี้ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ สี่ร้อย เตียง เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ จัดกิจกรรม Kidney Health for All สุขภาพไตดีสำหรับทุกคน ในวันไตโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครอบคลุมทุกสิทธิพิชิตโรคไตใส่ใจการใช้ยา เพื่อสร้างการตระหนักรู้ให้คนไทยได้เข้าถึงบริการดูแลรักษาโรคไตที่ก้าวหน้าอย่างเท่าเทียมครอบคลุมสิทธิทุกการรักษาและให้ความรู้ถึงการใช้ยาที่อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพไต มีกิจกรรมต่างๆ เช่น การตรวจคัดกรองหาโปรตีนในปัสสาวะ การให้คำปรึกษาเพื่อสุขภาพไตที่ดี การให้คำปรึกษาโภชนาการและเรื่องยา อันเป็นการสนองพระปณิธาน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ในการเป็นที่พึ่งทางสุขภาพให้กับประชาชนทุกระดับชั้น ให้สามารถเข้าถึงการรักษาด้วยเทคโนโลยีและเครื่องมือที่ทันสมัย สร้างระบบสุขภาพของประชาชนในประเทศให้มีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืน